เทศในวงปฏิบัติมันก็จะเทศไปกว้างขวางให้เสียเวลาเวลาม,มากมายเทศย่นลงมาในจุดสาคัญสาคัญเป็นเทศเรื่องทุกข์อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศจะกว้างขนาดไหนสิ่งนั้นไม่เคยทุกข์ แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้างถึงนันั้นก็ไม่เป็นทุกข์อยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นๆไม่เป็นทุกข์สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์สิ่งของมากน้อยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่โลกประหกลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิด เพราะฉนั้นตึงโดนกันอยู่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดไปไม่ได้นี่โลกเราก็มาโง่ตรงนี้มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถหยังพระพุทธเจ้ามั้งยังไม่มองเห็นใครว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกแห่งทุกชี้ถูกจุดที่แก้ทุกข์ชี้ลงที่ไหนชี้ลงในเบญจขันธ์ของเรานี้กับใจนี่เป็นหลักสําคัญนี่แหละ สถานที่ทุกเกิดเกิดที่นี่ทันว่าเพราะสาเหตุที่จะทําให้ทุกเกิดก็มีอยู่ที่นี่วิบากที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันธ์ของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกายมีเป็นวิบากคือผลของสิ่งที่ผิดขึ้นมาได้จากที่เลสอริชาตัญหามันปิดให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามจึงเรียกว่าวิบากก็อยู่ที่ตัวของเรา ครูที่จะผิดทุกข์ให้เกิดขึ้นโดยลําดับลําดับภายในจิตก็เกิดขึ้นภายในจิตนี่เองไม่ได้เกิดขึ้นที่พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่หลบปีกปีกด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องหลบปีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่พ้นกันไปจากที่นี่ไม่พ้นที่อื่นนี่แตาพอย่างยิ้ ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นนี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกันถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้วจิตใจจะว่าวุ่นขุนมัวกระวนกระวาแต่กับทุกข์เสียทั้งหมดทุกข์เลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งรวมเอาเข้าไปอยู่ในกองทุกข์นั้นทุกข์เผาจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกข์ในขันได้อีกนี่เพราะความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ เดี๋ยที่นี้เราจะตําหนิใครก็ตําหนิไม่ได้ตําหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกันใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกหลีกตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มีอุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยังไม่มีความสามารถเนะ่ะจำเป็นก็ต้องยอมรับทุกมากน้อยเพียงไรก็ต้องยอมรับจิตใจแม้จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้องทุ่มลงไปให้กิเลสเผาออืหรอให้ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในธาตุในขันเผาเอาเพราะอำนาจแห่งกิเลสพาให้หลงเข้าไปให้มันเผาเน,นี่ยนี่ถึงว่าเป็นเรื่องสาคัญมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างจิตกับขันที่แสดงต่อกันยศที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิดการเกิดมาเป็นของดีเมื่อ,อไรในขณะที่เกิดก็ออกมาจากช่องแคบจนสลบสลายไม่รู้สึกตัว จนไม่รู้ว่าทุกเป็นยังไงแล้วพาพความจําก็หายหมดในขณะนั้นนี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิดยินแย้มแจ่มใสต่อความเกิดแต่โศกเศร้าของอ๋อยในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากันถ้าจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรผิดแปลกกันเลยนี่เขตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงบำเลยรักษากันมา นั่ก็เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเรา,เราท่านท,ที่มองเห็นกันอย่างนี้มันผ่านมาจากทุกที่เรารอดตายด้วยกันทั้งนั้นถ้าพิจารณาตามหลักธรรมาชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขณะที่ตกคลอดออกมามันตกคลอดออกมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้นนี่อันเรอก็ไม่ทราบความจําก็หายหมดไม่ทราบว่าเกิดมาแต่เมื่อไหร่วันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบ บ่นนั้นเป็นพ่อนี่เป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ข็พ่อแม่บอกแค่ล่ำเวลาเท่านั้นเท่านี้นพ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัวเองไม่มีทางทราบมันมืดมาโดยลํานับนั่นแหละเรื่องผิดมืดด้วยลบความจดจำาของนนตนจนหายหายหมดด้วยมันมืดไปหมดนี่เราแสดงเรื่องกองทุกแล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บัดนั้นอ่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรภูเขาทั้งลูก ลูกไหนมากระทบกระเทือนเราให้รับความลำบากต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนมากระทบกระเทือนเราให้ล,บลำบากไม่มีน้อยที่สุดร้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มีเช็นต้นไม้ล้มทับคนอย่างนีง้ร้อยหาหนึ่งก็ไม่มีไอ้ที่ขันล้มทับเรานั่นเถอะทับอยู่ทุกผู้ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลาการพายืนพาเดินพานั่งพานอนพาขับพาถ่ายพานับทานอานหาร พานุ่งพะหมเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทับทนไม่ไหวต้องหาทางออกหาทางบรรเทากันแล้วอยู่กันด้วยการบรรเทาแต่จิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเองจิตมันฟุ้งเฟ้อเหิมไปโน้นไปคว้าอนาคตเป็นลมเป็นแรงบาดมโนภาพไปโน้นหว่านั่นจะดีอันนี้จะดีจะลื่นเองมันทึงที่นั่นจะสุกที่นี่จะสบายจิตมันเพ้อเพลินไปโน้นเสียมันลืมความทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งทั้งที่ นี่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีน,นี่จะว่าเราเหลิงหรือไม่เหลิงของจริงมีอยู่แสดงอยู่ควาตกรถเพระนทือน,นท่านในคันมีอยู่ทําไมไม่เห็นโทษของมันที่มันกต็ตกระเทือนตลอดเวลาแล้วเราจะหวังเอาความเพลิดเพเลินอะไรจากสิ่งเหล่านี้เล่ายิ่งขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ยิ่งทับยิ่งถมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมทีเดียว อวัยวะส่วนไหนเป็นทุาา์ไปด้วยกันเป็นไฟไปด้วยกันหมดเผากัมาที่จิตใจถ้าจิตใจไม่มีทมเป็นกรอบเครื่องป้องกันแล้วแล้วก็เป็นไฟไปด้วยกันกับธาตุขันยิ่งมีความทุกร้อนและยิ่งเป็นไฟกองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันได้อีกเพราะความหลงรู้เท่าไม่ถึงการนี่คิดดูนี่แหละถึงเรีย,ยวกว่าสงครามให้พิจารณาอย่างนี้ แล้วที่นี่ถึงคราจะตายล่ะขนาดไหนไม่ไม่เหมือนเกิดเกิดมันความจํามันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง,ท,งทั้งที่ทุกข์ความจดจำเหล่าน,นั้นก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ยองสาภาวะเกี่ยวกับเรื่องของทุกข์เด็กก็ไม่ค่อยมีมากท,าทั้งๆที่ทุกข์เหมือนกันก็ตามแต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เรานี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขานหนักหนี่เป็นยังไง เราจะตรงจิตลงที่ไหนเพราะมันมีแต่ไฟทั้งนั้นถึงวันรสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธาตุขันทั้งร่างกายทั้งล่างเนี่ยมันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างแต่ก็ไม่ได้เป็นไฟทั้งนั้นนี่เราจะตรงจิตลงตรง,งใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึกพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเียตั้งแต่บัดนี้การพริจารณาให้รู้เรื่อง ตามความจริงของมันก็ทําความเข้าใจายอย่างที่เราทราบในที่เคยแสดงให้ฟังรูปเป็นรูปไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงนันจริงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลยจริงอย่างสุดส่วนเวทนาเป็นเวทนาคือทุกขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกแม้แต่ทุกเองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมันทํใไมเราไปแบกความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกทาใหม่ ตั้งแต่ทุกขเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันและมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกขเวทนามันไม่ทราบมันให้ร้ายแก่ผู้ใดมันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนๆตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเองก็ไม่ให้ความหมายตัวเองและม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นทาไมจึงต้องไปให้ความหมายมันแล้วไปแบกความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองนี่ก็แสดงว่าเรางโง่นะถ้าเราทราบเยอะอย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั้นเป็นเวทนานั้นเป็นทุกข์อันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุด จุดสุดท้ายของทุกอันนี้มันจะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกันไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณาหนึ่งสุดท้ายไม่วิีทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายนาหเนี่ยหลักสาคัญมีอยู่สองจุดร่างกายทั้งร่างนี่แล้วก็แบกท,ทั้งที่ทุกข์ทั้งที่เป็นไปแล้วก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างแยกไม่ออกถ้าไปพิจารณาเมื่อเราทราบทัานว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหาก มโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตามเช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่เพียงเท่านั้นหนึ่งนี่เป็นความเห็นอันถูกต้องที่ระหว่างจิตกับร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิตอวัยวะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนาเป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้น ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีกว่าเวทนาไม่ว่าจะเพียงเกิดขึ้นเท่า,าเพียงเท่านี้ถึงจะเกิดขึ้นมากกว่านี้จนกระทั่งเวทนาทนไม่ไหวมันจะแตกลงไปก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันกลางค่ำเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริงน,นี่เป็นขัน้นหน่เป็นข้อหนึ่งที่เราจะทําความเข้าใจให้กับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้อง ถ้าทำเข้าความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้องโดยด้วยปัญญาของเราแล้วถึงจะอยู่ใน่ามกลางกองไฟก็ตามคือาตาขานนี่เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบความหมายตัวเองนะว่าเขาเป็นไฟเราพูดเพื่อแก่เรานะั่นเองอ้าวอยู่ใน่ามกลางของกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยนี่จะ่างนะแต่เราเป็นเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มากน้อยเท่าไรรู้ความรู้นี้ไม่ได้อาภาพัพมีรู้อยู่ตลอเดเวลาขอให้มีสติเถอะ ถ้ารับชาติันตลอดสายอา้าวทนไม่ไหวหรือเวทนานี่ขึ้นขนาดไหนทนไหวเอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่มาในดัดบผู้รู้นี่คือใจใจมีบัดแาที่ไหนไม่ดบับไม่มีการดาบับตัง้งแต่นั้นจะมาจิตท่องเที่ยวเกิดในวันสงสารก็คือใจดวงนี้เองเป็นด้เพียงว่าไปตามบุญตามกรรมขังตนถ้าเราพิจารณาทางด้านปัญญานิจิตของเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะทกสะทานกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นทัญญาที่เป็นหมายว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา ก <me an> ็ความหมายความหลอกเนี่ยเขาก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไรเราจะเกิดเราจะตายหมายไปทําไมเรื่องธาตุเรื่องขันน้องเขามีการประชุมหรือการผสมเข้าแล้วมีการตั้งอยู่มีการสลายไปตามเรื่องของเขาอ่าไปเสกสรรปันยอเขาจะไปแบกไปหามเขาถ้าเขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวงเราจะไปสู่บ้านผู่เรือนขวางบ้าน ขวางถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษอันนี้เรื่องคติธรรมนาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทางต้นทางก็คือความเกิดตายทางก็คือความตายกลางทางก็คือความทุกข์ความลําบากที่เป็นบาปอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้นในท่านในขันนี้อะไรที่ให้เป็นความสุขความสบายถ้าเราไม่ประกอบขึ้นภายในจิตใจเราให้เป็นความลื่นเริงด้วยคุณงามความดีของเหล่านี้หาความสุขไม่มีในขันอันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลย นี่วิธีพิจารณาหรือรอบกันระหว่างกองทุกข์กับเราวิญญาณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเหมือนกันพิจารณาเห็นตามไปจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกขเป็นทุกขแท้ๆไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่ว ถอยหน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณาอันนี้แหละเรียยว่าเป็นหินรับปัญญาพิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุดให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกขเวทนาเก <c oughs> ิดขึ้นมากอะไรกาหนดให้มันรู้ทันโดยลําดับลําดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงมันให้มันแยกกันออกได้าตาก็ตายแต่กิดสบายเลยนี่คืออยู่สบายตายสบายน่นแยกกันได้ไม่ให้ไฟนอกบ้านเข้ามาไหม้นในบ้านเราไม่ให้ไฟ ธาตุขันธ์ที่มันเป็นตามธรรมชาติมันมาไม่จิตใจของเราให้เดือดร้อนไปตามนี่คือวิธีดําเนินวิธีแก้ทุกวิธีรู้เท่าทุกวิธีถอนทุกไม่ให้ทุกคำภายในร่างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกขเวทานานั้นเข้ามาเผาโวนจิตใจของเราเราก็อยู่สบายทา้าุขจิตนี้เป็นสาระอันสําคัญไม่อหลมีแตกมีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันธ์เหล่านี้ เาราวจงวนักษาอันนี้ไว้ให้ดีด้วยสติด้วยปัญญาของเราเราไม่ได้ล่มจมไปร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาจะว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลมไฟของเขาเนยจิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่จิ้มหายเพราะฉะนั้นการตายจึงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความฟื้นฟูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นได้ยังไงเขาจะทรงต,ตัวไว้ได้ ด้วยความภูมิใจของเราเองนี่จิตเมื่อมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบันเฉพาะอ,อย่างยิ่งขณะที่เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตายเรามีการป้องกันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบครอบขอบคิดแล้วไปไหนก็ไปเธอร่างกายแตกแตกไปอันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วหยุดได้จักธรรมชาติของตัวเองผู้ป้องกันตัวได้ได้นีนแล้วเป็นนี่แหละเป็นผู้ปลอดภยัย ทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเอะเมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไปไหนก็ปลอดภัยหนึ่งเป็นหลักสําคัญเนี่ยการปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลยให้มันเข้มข้นจิตใจของเราใจตายให้เป็นอย่าไปอ่อนแออย่าไปท้อถอยทุกเวทนามันเคยมีมาดั้งเดิม ใครจะท่อถอย,ยไมท่อถอยกับมันมันก็เป็นทุกขเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความท่อถอยนอกจากจะมาทับถมเจ้าของเท่านั้นเองนี่จะบอกสงครามสงครามจิตสงครามขันอันเป็นสงครามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไรแล้วพูดถึงเรื่องกองทุกอันนี้แหละคือกองทุกอันแท้จริง ที่เรารับผิดชอบเรากระทบกระเทือนหรือกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขันคือกิเลสอาสวะซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้เท่านั้นไม่มีอันใดที่จะมาทําให้เราได้รับความเดือดร้อนภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคยมาทับใครอ่กินฝ้าอากาศเขอยู่กามสภาพของเขาแต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุาคือขันคือจิตใจของเหล่านี้เป็นผู้รบับถึงอย่างนั้นรับเป็นสัญญาอารมณ์ ร้อนมากหนาวมากล้วยุ่งไปหมดอเอานังกระเจ็บนั่นปวดนีดนน้นั่นขันนั่นขันจะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรก็เรือนของโรคมันเป็นโรคความแปรสภาพอันนี้ตางทุกขังนักตานี่คือโรคชคนิดหนึ่งหนึ่งมีแกมกตัวงเราแล้วจะไม่เขาแสดงตัวได้อย่างไงอันใดที่มีมันต้องแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมันมันก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขาเราพิจารณาอย่างนี้จิตใจเรายิ่งจะมีความเด่น ดวงขึ้นมาโดยลําดับเกิดความกล้าหาญทองใสก็ชัดเจนอืกล้าหาญก็กล้าหาญเห็นกิตเป็นอันหนึ่งจากขันอย่างชัดเจนก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปหวั่นไหวกับอะไรมันแน่วแน่อยู่ภายในใจิตใจมีหลักใจมีเรือนใจมีเกราะป้องกันจิตใจ แน่จะอยู่ใน่ามกลางแห่งกองเพลิงคือทุกเวทนาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในขันนี้ก็สักแต่ว่ารับทราบกันเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะมาทําจิตใจให้ร่วมจมเสียหายไปเพราะทุกเวทนานั่นเลยถ้าเราไม่จะทาความทายใะเราเพราะความหลงนี้เท่านั้นฉะนั้นจึงต้องเอาปัญญามาใชา้พิจารณาให้รอบครอบกับสิ่งเหลนี้โลกนี้มันโลกเกิดโลกเกิดตายไม่ใช่โลกอื่นโลกใด ไปที่ไหนมันก็มีป่าช้าเหมือนกันหมดเราจะหลบหลีกจิดตัวนี้ไปไหนจะไม่พ้นความตายความเมนี่มันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากันผิดกันก็นกนไว้เร่มนิดหน่อยเท่านั้นความจริงน้นมันเท่ากันหากพิจารณาเราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ต้องสู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นลหละคือวิธีการหลบหลีกเข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัวปลอดภัยได้อย่างเต็มใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยกับตัวเองเราเชื่อที่เลสแล้วเชื่อมานานคราวนี้เรากําลัง่ายเทกิเลสออกทํารอลมาสารอกปอกกิเลสออกเชื่อทรรเชื่อพระพุทธเจ้าติดตัดไว้ชอบยินไม่มีผิดไม่มีพลาดปฏิบัติตามพระองค์แล้วแค่งาด่าปลอดภัยไม่มีอะไรเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจอยูก็เป็นสุข ปลอดภัยไปก็ไม่มีภัยมีเดงเพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเองตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเอถอะผู้ที่มีธรรมครองใจต้องเป็นสุขทั้งนั้นไม่มีเรื่องคำมล่มมาจมความล่มความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนหาสาระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละที่สร้างความล่มจมความดีเราสร้างเห็นอยู่ประจับกับใจของเราอย่างชัดเจนแบบนี้ มันจะร่มจนไปที่ไหนมีแต่ความสุขกายสบายใจที่ไหนก็สบายอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจักษ์กับใจของผู้ปฏิบัติเราเกิดมาไนพบนี้ได้พบพระพุทธศาสนาได้ผู้ปฏิบัติเต็มสติกำลังความสามารถคนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้นั่นแนหะร้อยจะหาทั้ง สักหนึ่งมันมีเหรอือเราเทียบกันทั้งโลกนี่ร้อยตัต่อหนึ่งมันก็ไม่มนะียุ่งกันหาแต่ความสุขแต่ไม่ปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกข์กันทั้งนั้นไปที่ไหนบนอื้อไปหมดทั้งโลกทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอแล้วมันจะเจอได้ยังไงหาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว เจอแล้วถึงจะนำสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดหลังไปที่ไหนเพราะเป็นจุดอันเดียวกันกับพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ววิธีการก็วิธีการอันเดียวกันสิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใดไม่มีก่อนมีหลังความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดใครจะปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ขัดข้อง เพราะทางเดินได้ประทานไม่แล้วคือปฏิปทาเครื่องนำเหนื่อยถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์ผู้มีศาสนาก็มีทางที่จะพ้นทุกข์ไปได้โดยลําดับผู้ไม่มีนั่นสิหลักใจไม่มีเดือนใจไม่มีสาระของใจไม่มีสาระของใจไม่มีเอาแต่ภายนอกเป็นสาระทายแล้วก็หมดคุณค่า เอาความสุขไปไว้กับสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ไ,ไว้กับโลกนั้นโลกนี้ทวีปบนั้นทวีปบนี้วัตถุสิ่งของเงินทองนันน้นน,นี่เอาความสุขไปไว้โน่นเอาจิตใจไปไว้กับโน่นพอโน้นสลายไปหมดท่าถึงนั้นไม่สลายเวลาเราจะตายก็หมดท่าอีกหาความเป็นสาระไม่ได้เลยนั่นเนี่ยเรียกว่าคนขาดที่พึ่งเราไม่ใช่คนเช่นนั้นกำลังสร้างที่พึ่งพนานจิตใจ พึ่งภายนอกเราได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัายมาพอสมควรพอรู้หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้างสารถสาคัญขึ้นภายในจ,ใจิตใจที่เรียกว่าอัตตะสมบัติหรืออริยทรัพย์ขึ้นภายในจ,ใจิตใจขังตนอันเป็นทรัพย์อันประสฐนี้ให้สมบูรณ์พูนสุขขึ้นเดิมห่ะกจึงขอให้มีความพยายามพยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทท้านั้นความลําบากลําบนเราอยาถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นอันอย่าถือว่าเป็นอารมณ์จะเป็นอุปสรรคต่อการดาเนินของเราอันใดที่ควรเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามหารีบเร่นข้นขวายเพราะความตายนั้นน่ะเซ็นทัญญาไว้แล้วกับเรามาต้องตายแน่ๆนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้นเราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตายเราทราบแต่ว่าจะตายเซ็นทัญญาไว้แล้วตีกลางไว้แล้วกับเราทุกคนแต่วันเวลาไม่ตีเรายังจะนอนใจหรือเขาไม่ตีวันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเมื่อไหร่ก็ได้ รีบจะเร่องการบัตรนี้อจเชวะกิจจะมาตับปังโธทญญามะนังสุเวนะหิโนสังการันเตนะมหาเสนเนมะตินาควรทํากิจที่เป็นผลวเป็นประโยชน์เป็นสาระสําคัญแก่ตนเสียในวันนี้ไม่ควรคํานึงถึงวันนั่นวันนี้เพราะความตายที่เป็นเหมือนพญามัจุราชนั่นอ่ะไม่ได้กําหนดเวลาเวลาว่าจะมาเมื่อ,อไร่ท้าสายบ่ายโมองอะไรไม่ว่า แล้วมีใครที่จะรอดพ้นไปได้ปัญญาเฉลียจะลนาขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตายใหญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผลนรต้นคือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเปน็นมาแล้วความตา,จายจะไม่มีนั่นเป็นไป,นปนไม่ได้เราทำเทียงในบัดนี้อย่านอนใจ การคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นเราอย่าไปสําคญนั้นหมายอย่าหวังแปลความสุขความเจริญกับมืดกับสว่างนั้นถ้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงๆแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตาความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทําไมมีความทุกข์อยู่เต็มหัวใจด้วยกันหากว่าสิ่งนี้จะเอาความสุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือวาดมโนภาพไว้นั้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องโมฆะยางจิตลงในจุดที่จะเป็นทุกข์เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแก้จิตนั้นแล้วสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นแหละนะ่นแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในจิตใจของ,งเราไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์แต่ละคนละคนเป็นเรือนรับรองทุกข์ทั้งหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องสร้างเรือนรับรองทมขึ้นมาด้วยสติปัญญาศรัทธาความ เชื่อความน้ำสายความทาค,ความเปลี่ยนให้ขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกำจัดสิ่งที่มืดมนอนประการทั้งหลายนี้ออกเหลือแต่ความสว่างรกระจ่างแจ้งขึ้นภาณาจ,จิตใจผู้นั้นแหละการคืนก็ตามกลางวันก็ตามเป็นผู้มีราตรีอันเดียวเท่านั้นาน,นานนานหวาคือมีความสว่างสวายอยู่ตลอดเวลาไม่นิยมวาเป็นกลางวันกลางคืนดูที่ใจนั่นแหละคือผู้มีหลัก ผู้มีอริยรัพย์ผู้มีความสุขชกอยู่ที่ใจนะการแสดงก็เห็นสมควรจึงขอฤทติเกันทั้งน,นั้